แต่ที่ถาม เพราะอยากรู้ว่านายจะทำตามที่นายเคยพูดกับเราไว้ได้ปะ เราเลิกกับแฟนแล้วนะ นายเคยบอกเราว่าถ้าเราโสด นายจะมีแค่เรา ถ้าเรายังเต็มใจที่จะเป็นของนาย
เราอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้เลย
เราว่าแล้ว เราว่าแล้วว่านายจะต้องตอบอะไรแบบนี้
ผมว่าพี่กำลังเข้าใจผิดนะ ผมแค่อยากให้พี่ไปเคลียร์เรื่องของแฟนพี่อะบางทีพี่บอกเลิกเขาเพราะอารมณ์ชั่ววูบก็ได้ ส่วนผมตอนนี้เพิ่งมีเบลเข้ามา จะให้ผมตัดเขาออกตอนนี้เลยมันก็ไม่ได้ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะ ผมว่าเรื่องของเราอะรอเวลาให้ทุกอย่างมันลงตัวกว่านี้ดีกว่าไหม
แล้วมันคือเมื่อไหร่อะ